สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน คลิปนี้เป็นเลขดับบน เลขดับล่าง เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ของงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกแปด สำหรับสไลด์นี้จะเป็นดับแต้มบนนะครับ ของ แอท บี แอนด์ วาย ให้แต้มดับมาสี่ตัว แต้มเด่นก็จะมีหกตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์ สาม สี่ หก ดับแต้มบน สระออกเท่ากับแต้มหนึ่ง สามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าไปที่แต้มหนึ่งนะครับ ให้เข้าแต้มหนึ่งเด่นบน สำหรับวันนี้ แอท บี แอนด์ วาย ให้แต้มดับสี่ตัว มีแต้ม ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า หก เจ็ด เก้า หลังจากนั้นมาดูดับแต้มหลักสิบหน่วยบนกัน หรือว่าดับแต้มสองตัวบนของ แอท บี แอนด์ วาย งวดที่ผ่านมาให้แต้ม ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สลักออกเท่ากับแต้มเก้า สามารถดับแต้มหลักสิบหน่วยบนผ่าน และให้เข้าไปที่แต้มเก้านะครับ สลักออก สอง เจ็ด เท่ากับแต้มเก้า สำหรับวันนี้ แอท บี แอนด์ วาย ให้ดับแต้มหลักสิบหน่วยบน สี่ตัว มีแต้มดับ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ส่วนที่เหลืออีกหกตัวเป็นเด่นแต้มหลักสิบหน่วยบน มีแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า นะครับหลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกัน เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบน ให้เลขดับมาสามตัว ของ แอท บี แอนด์ วาย งวดที่ผ่านมา ให้สอง สี่ เก้าดับที่หลักหน่วยบน เจ็ดมาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหน่วยบนหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้หกงวด รวมเป็นแปดงวด งวดนี้ แอด B&Y ให้ศูนย์ หก เจ็ดให้ศูนย์ หก เจ็ดดับหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนกัน เป็นเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น ของแอดสตังพาปังรวยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สามดับสิบบน สองมาอยู่สิบบนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับสิบบนผ่านมาแล้วทั้งหมดเก้างวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วเก้างวดติดด้วยกันยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวย ให้ห้าให้ห้าดับที่หลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขที่ไม่น่ามาบนนะครับ เป็นเลขดับสามตัวบน งวดที่ผ่านมาให้ห้าดับบน สามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้เก้างวดนะครับ จากสิบเอ็ดงวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดท่านนี้ ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลัก เก้าเป็นเลขที่ไม่น่ามาบน หลังจากที่ดูเลขไม่น่ามาบนกันแล้ว มาดูเลขไม่น่ามาล่างกันนะครับ ก็คือเป็นเลขดับล่างทุกหลัก งวดที่ผ่านมาให้สองดับล่าง สลักออกแปดห้าสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปสองงวด ดับผ่านได้เก้างวด เหมือนเลขดับบน สำหรับงวดนี้ ให้แปด ให้แปด ดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับสามตัวบน ซึ่งเป็นเลขดับของ Thai lotto destiny นะครับ งวดที่ผ่านมาให้เก้าดับบน สามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังที่ผ่านมา ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด งวดติดด้วยกัน ยังไม่หลุด สำหรับวันนี้ Thai lotto destiny ให้หนึ่ง ให้หนึ่ง ดับบนทุกหลัก หนึ่ง ไม่น่ามาบน หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของ Thai lotto destiny เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาให้หกดับบน สามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไปสองงวด ดับบนผ่านได้สามสิบงวดนะครับ รวมเป็นสามสิบสองงวดด้วยกัน สำหรับงวดนี้ Thai lotto destiny ให้หก ให้หก ดับบนทุกหลัก ให้หกดับเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนกัน เป็นเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น ของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ ให้เลขดับมาสองตัว ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับสิบบนผ่านได้หนึ่งงวด ส่วนงวดล่าสุดให้สองกับหกดับสิบบน สองดับหลุดหกดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้หนึ่งกับสี่ให้หนึ่งกับสี่ดับที่หลักสิบบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้นกันแล้ว มาดูเลขดับล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลักสิบล่างเท่านั้น เลขดับหลักสิบล่าง ของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับสิบล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติด งวดล่าสุดให้สองดับสิบล่าง แปดมาอยู่สิบล่างดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้เจ็ด ให้เจ็ด ดับที่หลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบบน เลขดับหลักสิบล่างกันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลัก เลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ซึ่งในสองงวดให้สองดับล่าง ดับผ่านได้สองงวดติด สำหรับวันนี้แอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้หนึ่งให้หนึ่งดับล่างทุกหลัก หนึ่งไม่ควรมาในสองตัวล่างในงวดนี้ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลัก ดาวคัดดิจิตนะครับ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเลขดับล่างของ แอด เอ็ม ขมอฮอตเซียนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้สองดับล่าง ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างหลุดไปสามงวด ดับผ่านได้สี่งวด รวมเป็นเจ็ดงวดนะครับ สำหรับงวดนี้แอด เอ็ม ขมอฮอตเซียน ให้สองให้สองดับล่างทุกหลัก ให้สองดับล่างเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับคลิปเลขดับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้านบนเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดได้ลงให้นะครับ ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ฝากคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ